ตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เยอรมันเคยทิ้งระเบิดไว้ที่นี่นะคะ Scarborough นะ ทั้งสองสงครามนะคะตั้งแต่ทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองนะคะ <laughs> คุยใหญ่เลยนะคะ ดีน่าขี้โม้มากเลยนะคะ น้องดีน่าจะไปเดินอีกแล้วเหรอคะวันนี้ ไปเดินขึ้นเขานะคะวันนี้ไป Scarborough Castle ดีน่ายังไม่เคยไปเลยค่ะ เมื่อวานไม่ได้ออกจากบ้านนะคะ ฝนตกทั้งวันวันนี้ Look forward to it ไหนขึ้นรถก่อนอยู่นะหนักหนัก หนักหนักหนักจังเลย สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ตามและก็น้องดีน่านะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว castle เขาเรียกอะไรนะคะScarborough Castle ค่ะ เป็นปราสาทเก่าแก่ของเมืองนี้นะคะ ของ Scarborough นะคะ เต็มไปด้วยเมืองประวัติศาสตร์นะคะที่นี่ เราก็ขับรถประมาณ 10-15 นาที Just wait here พ่อมาร์กจะหลบกล้องนะคะ เดี๋ยวนะคะเราจะเดินขับรถประมาณ 10-15 นาทีนะ ติดทะเลค่ะตรงนี้ Are we in North Bay? นี่นะคะ เดี๋ยวตามให้ดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวกันค่ะ ไปดูเมืองประวัติศาสตร์กันค่ะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็น Scarborough Castle นะคะ ติดทะเลค่ะทุกคนหนาวมากเลยค่ะ วันนี้ประมาณ 1 องศานะคะ ทะเล North Bay ค่ะ เที่ยวอีกแล้วเหรอคะดีน่าฮะ หนูยังไม่เคยมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะ <laughs> คุยใหญ่เลยนะคะ ดีน่าขี้โม้มากเลยนะคะ
Yeah, she likes to be out.
<laughs> She like to be out. Yeah.
ตรงนั้นก็เป็นคาเฟ่นะคะ สีขาวๆตรงนั้นนะคะ ร้านกาแฟเนาะ เคยมา 2-3 ครั้งค่ะ วิวสวยมากเลยทุกคน เป็น North Bay นะคะ เป็นฝั่งทะเลทางเหนือนะคะ ตรงนี้ตามอยู่ตรงกลางระหว่างทางจะไปปราสาทนะคะ แล้วก็จะทะลุตรงนี้นะคะ เห็นทะเลฝั่งทางใต้นะคะ North Bay ที่ตามพาเดินเที่ยวเมื่อวิดีโอที่แล้วอะค่ะ เดี๋ยวเราจะลัดทางนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นเขา Church
Nose.
<laughs>
<laughs>
ออกมาบอกว่าขี้มูกติด ยูมีขี้มูก
Are you up for this big hill? Have you seen this steep hill?
<laughs> ว้าว ตรงนี้ก็เป็น church นะคะ เป็นโบสถ์นะ นี่ South Bay ที่พาเดินเมื่อวันก่อนนะคะ วันนี้ก็ประมาณ 1 องศานะคะ
See the south there.
ว้าว หิมะยังมาไม่ถึง Scarborough เลยค่ะปีนี้ รอหิมะอยู่นะ แต่หิมะยังมาไม่ถึงเลยค่ะ Are we gonna have snow this year?
That one. How do I know?
<laughs> มาร์คบอก I ไม่รู้จะรู้ได้ไง เพราะทุกทีเขาก็มาเมืองใกล้ๆ ก็มาถึงเราก็ละลายหมดแล้ว เพราะว่าทะเล
We don't get a lot at Scarborough because of the sea, anyway.
มัน warm นะ คะ ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ย ตรงนี้ South Bay นะคะ ฝั่งนี้ North Bay เอ้ย ฝั่งนี้ South Bay ค่ะ ฝั่งนู้น North Bay นะคะ นี่ Castle Hill เรากำลังจะไปนี้นะคะ We are here, you are here นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นจากตรงนี้ขึ้นไป
Sing here. Yeah. I think the kids the ones got married.
ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆสมัยก่อนนะคะ พ่อมาร์คบอกว่าตอนเด็กๆเคยมาเล่นแถวนี้นะคะ
We used to put a rope on trees and swing out and swing back.
You used to play อ๋อ เมื่อก่อนจะมีเชือกแล้วก็ห้อยโหน
Things you had to do when we were kids.
เชือกตอนเด็กๆ แล้วก็เล่นแถวนี้ค่ะพ่อมาร์คบอก ยังอยู่อยู่เลยนะ แต่ยังไม่ค่อยมีใครมาเล่นละ นี่ค่ะ ประวัติก็มีมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ Scarborough Castle ตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เยอรมันเคยทิ้งระเบิดไว้ที่นี่นะ Scarborough นะ ทั้งสองสงครามนะคะตั้งแต่ทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในยุคโควิดนี่ก็เหมือนสงครามโลกครั้งที่สามนะดูสิ มันเปลี่ยนชีวิตเราเลยอ่ะไม่ให้เจอกันแบบโอ้ยนะ เราก็เข้าป่าเข้าเขาเอาค่ะ North Bay, South Bay, yeah, we stand in the middle. ลื่นค่ะทุกคนเราต้องเดินที่มันมีหญ้านะคะ เมื่อกี้ลื่น ต้องเดินแบบระวังค่ะ เพราะว่าน้ำแข็งเกาะค่ะดูสิน้ำแข็งเกาะเต็มนะคะ เราดูเหมือนใกล้นะจากแผนที่แต่เราต้องเดินอ้อมเขาหลายรอบเลย Hello. <laughs> You just say hello. You just say hello.
Eh, eh.
โอ้ย
Is that your way of saying hello, Dana?
Yeah.
Little squeak.
ฮะ ฮะฮะ
Is that your way of saying hello?
เวลาดีน่า say hello นะคะเขาจะฮะฮะฮะอยากออกมาเดินนะคะ อยากออกมาเดินเขาปิดเนาะเขาปิดหน้าหนาวว่าปิดช่วงโควิดนี่แหละ มันก็เลย เข้าไปข้างในไม่ได้ค่ะ เอาบรรยากาศที่อยู่ใกล้ๆมาฝากนะคะ ใกล้สุดเนี่ย
And they
Yeah.
just to protect the Marine Drive, they put loads of rocks,
Where they from?
millions of tons. Holland, I think,
That rock.
they come from.
พ่อมาร์คบอกว่าหินโขดหินนี่นะคะ เขาทำมาจากฮอลแลนด์นะคะ เพื่อที่จะมาป้องกันหน้าหาด ไม่ให้ทรายเซาะไม่ให้น้ำเซาะทรายนะคะ ตรงนี้พอเราเดินลงจาก castle มานะคะ เห็นไหมตรงนั้นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น North Bay ค่ะ ทะเลทางเหนือนะคะ
Basically, in our bedroom, she's about ready to drop off.
Yeah, ดีน่าจะหลับอยู่แล้วค่ะ Yeah, she gonna sleep in a minute. เจอ fresh air หน่อยดีน่าก็จะสลบไสลนะคะ หลับเลย หนาวมากค่ะทุกคนดูสิ ไม่มีน้ำแข็งนะ แต่ว่าหนาวมากเลย Very rough sea นะ รูปปั้นของเฟรดดี้กิลรอยนะคะ ดูสิ ว้าว Shall we stand there and have a nice photo together?
Your dad was stood watching us. Me and Sam were working.
ตรงนี้พ่อมาร์คบอกว่าเคยทำงานนะคะ เคยทำสร้างแฟลตไว้ ตรงกลางระหว่างตรงนั้นนะคะ หลายปีแล้วพ่อมาร์คเล่าให้ฟังนะคะ เสียดายค่ะทุกคนเขาปิดนะ ก็เลยได้พาแค่เดินชมบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวให้เขาเปิดช่วงหมดโควิดก่อนเนาะค่อยพามาเที่ยวอีกรอบนึงนะคะ วันนี้ก็ดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็เราพากันเดินอ้อมตั้งแต่จอดรถแล้วก็อ้อมข้างๆทางของ castle นะคะ แล้วก็ลงไปชายหาดค่ะ แล้วก็อ้อมมา ใช้เวลาเดินกันชั่วโมงกว่าค่ะ เดินเรื่อยๆเนาะ
You want to put her in the chair in the car or outside?
บ๊ายบาย ดีนะบ๊ายบาย